ผู้อำนวยการเขตบางกะปิระบุ ภาพรวมของการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงช่วงครึ่งวันแรก มีประชาชนเดินทางทยอยมาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมาก ทางหน่วยได้จัดเตรียมฐานข้อมูลให้ประชาชน สแกน QR Code เพื่อตรวจสอบรายละเอียดทำให้การดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเที่ยง สภาพอากาศค่อนข้างร้อน มีประชาชนและกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เริ่มมีอาการหายใจไม่ออก จึงประสานมูลนิธิสยามร่วมใจปู่อิน และศูนย์บริการสาธารณสุขนำรถมาบริการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยได้รับรายงานว่ามีผู้ป่วย 14 คน และบางส่วนส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล พร้อมประสานงานทางกทมนำรถพ่นละอองน้ำ2คัน และนำพัดลมไอน้ำแรงดันสูงเข้ามาเพื่อระบายความร้อน โดยช่วงเช้ามีประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วกว่า 60% พบปัญหาเรื่องการเข้าหน่วยเลือกตั้ง หรือชื่อตกหล่นจากการสแกน QR Code ทั้งนี้ยังไม่พบการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง